สวัสดีครับ วันนี้โจ้อยู่กับหมอเสริมศรีนะครับ ในกิจกรรมรวมพลคนออกกำลังกาย วันนี้เราจะมาฟังว่ามันเป็นกิจกรรมอะไร แล้วก็เราวิ่งเส้นไหนครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมของรวมพลคนออกกำลังกายนะคะ เป็นกิจกรรมเดินวิ่ง fun run 5 กิโลเมตรค่ะ
เราวิ่งจากเส้นไหนครับ
เริ่มจากโรงพยาบาลนะคะ จุดสตาร์ทเริ่มจากโรงพยาบาลเลียบถนน ข้างจวนผู้ว่าไป แล้วก็ไปออกตรงบายพาสนะคะ ข้ามสะพาน ไปจุดพบกับตรงบริเวณร้านลานนาค่ะระยะทาง 5 กิโลเมตรค่ะ
แล้วก็กลับมาใช่ไหมครับ
แล้วก็กลับมายังโรงพยาบาลที่เดิมค่ะ
วันนี้เราจะมีรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
โอ้วันนี้รางวัลมีมากมายเลยค่ะ เนื่องจากกิจกรรมนี้เราเริ่มจากการที่ เป็นโครงการที่เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของบุคลากรนะคะ จริงๆ กิจกรรมเราเริ่มมาประมาณ 6 เดือนแล้วค่ะ ก็รางวัลที่จะมีก็คืออันดับแรกก็คือเก็บ point ซึ่งเจ้าหน้าที่เก็บ point มา 6 เดือน เอาจำนวน point สูงสุดจำนวน 5 รางวัล แล้วก็มี รางวัลสำหรับการวิ่ง เก็บระยะทางนะคะ แล้วก็รางวัลสำหรับคนที่ลด BMI 5 รางวัลค่ะ
อ๋อ อ๋อมีรถ BMI ด้วย
บุคลากรในโรงพยาบาล
แสดงว่านี่โรงพยาบาลเตรียมแผนมาตั้งนานตั้งแต่เก็บ point แล้ว
ต้องค่ะ
โอ้นี่เยี่ยมมากเลยนะ
แล้ว ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมออกกำลังกายด้วยค่ะ เพื่ออยากจะให้ชาวพัทลุงทุกคนเนี่ยได้มีกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ ลดหวานมันเค็มนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง นอกจากนี้โรงพยาบาลเองมียุทธศาสตร์เพื่อลดสโตรก ลดโรคหลอดเลือดหัวใจ
อืม
อยากจะให้ชาวพัทลุงปลอดภัยจากโรคเหล่านี้ เพราะฉะนั้นมาร่วมกันออกกำลังกายนะคะ
โอ้สุดยอดมากเลยอันนี้โจ้เหลือแวบๆมีรางวัลด้วยอย่างเยอะเลย
ค่ะ
อย่างเยอะเลย
ค่ะ
ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปชมภาพกิจกรรมกันต่อวันนี้ขอบคุณคุณหมอเสริมศรีขอบคุณครั
ค่ะ ค่ะ
จงครับ อยู่แผนกอะไรครับ
อยู่พัสดุครับ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่พัสดุโรงพยาบาลพัทลุงครับ
อ๋อเป็นไงครับ ออกกำลังกายบ่อยไหม
ก็
ลดตอนนี้ลดลงกี่กิโลแล้ว
จากเดิม 120 กิโลตอนนี้เหลือ 96 กิโลครับ ใช่
96 กิโล
ใช่ครับ
100เท่าไหร่นะ
120 ครับแต่ก่อน
120 กิโลเหลือ 96 กิโลนะครับนี่ก็
ครับ
ช่วงนี้เป็นไงออกกำลังกายกี่วันต่อสัปดาห์ครับ
ช่วงนี้ประมาณ3 วันต่อสัปดาห์ตอนนี้ก็ไม่ได้ออกทุกวันเหมือนแต่ก่อนครับ
อ๋อโอเค
ครับ
นี่ครับลดไปเกือบ
ใช่ครับ
นี่เป็นแขกอยู่พัสดุนะครับ
ครับ
ถ้ายังไงวันนี้ก็เจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะครับใช่ครับ
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
ไม่เจอกันเส้นชัยหรือไม่ก็เจอกันที่รถ ambulance นะครับ
สวัสดีครับ ออกกำลังกายกันบ่อยไหมครับสี่สาวนี้
บ่อยค่ะ ประจำค่ะ
อ๋อ ทุกวันเลยนะครับ
เลยเรามาออกกำลังกายร่วมงานโรงพยาบาลค่ะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ
มาครับ ครับเป็นไงรู้สึกยังไงกับงานนี้ครับที่ชมรมวิ่งได้ร่วมกับโรงพยาบาลครับ
รู้สึกดีค่ะ ว่าเป็นการรณรงค์ให้คนได้รู้จักการออกกำลังกายค่ะ
อ๋อเป็นยังไงครับรู้สึกดีไหมวันนี้
รู้สึกดีค่ะตื่นเต้นด้วยวันนี้
วันนี้มีเวลาในใจไหม5 กิโลเนี่ยเราเคยวิ่งกันอยู่แล้วแหละ ต่ำกว่านี้กี่นาทีวันนี้ พูดมาเลย
คิดว่าอย่างน้อย30 นาที30 นาทีไม่ได้
40 นาที
40 นาที
สัก50 นาที
อ๋อ50 นาที50 นาทีนี่เดินเลยใช่ไหมครับเดินชิวๆเลยประมาณกี่นาทีครับวันนี้
ให้เข้าถึงเส้นชัยค่ะ
โอเคเข้าถึงเส้นชัยนะครับวันนี้ก็ยังไงขอให้สนุกทุกคนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับตอนนี้โจอยู่กับทีม sweeper หรือทีมลูกโป่งนะครับ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามีหน้าที่ วิ่งตามคนที่ช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้เป็นไงครับกับสภาพงานสภาพ
โอ้ ดีใจมากเลยครับมีคนรักสุขภาพเยอะแยะเลยครับของโรงพยาบาลพัทลุงและก็บุคคลภายนอกเลยครับ มีความสุขมากเลยวันนี้
วันนี้เรามี sweeper ประมาณกี่คนครับ
ประมาณ6 ท่านครับผม
ประมาณ6ท่านนะครับ6ท่านเนี่ยจะตามคนสุดท้ายไปนะครับสังเกตได้เลยนะคนที่มีลูกโป่งเนาะพี่นะ
ครับ ครับครับ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตอนวิ่ง
ครับ โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
เยี่ยมสู้ครับ
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือ หน่อย
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
นี่ครับ มีน้ำให้ด้วยนะครับ นี่เป็นพี่ๆจากชมรมวิ่งนะครับ สวัสดีครับ
I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
โอ้โห สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานแล้วนะครับ เป็นช่วงกิโลเมตรที่2ตอนนี้มีเพื่อนๆบางคนน่าจะกลับตัวแล้วนะครับ น่าจะกิโลที่2
No, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be
ขาแรงมาแล้วครับ ขาแรงฝ่ายหญิงกลับตัวไปเรียบร้อยแล้ว
I stay strong, you will never see me crack.
<laughs>
And if you get in my way, you gonna feel the wrath.
เอ้า มาแล้วครับ ขาแรงฝั่งประชาชนคนแรกนะครับ พี่วิรัตนะครับ
Math. When I hate, I
นี่ขาแรงมาแล้วครับ ฝั่งบุคคลธรรมดา นี่จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ ฝ่ายหญิงของเรา
I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
ฝั่งนู้นจะมีคนวิ่งไปนะครับ เพื่อไปกลับตัวนะครับ แล้วก็จะกลับตัว นี่นะครับ ใช้โควต้าไปหมดแล้วใช่ไหมครับนี่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Let's go. Yo.
ครับเอาเลยครับ นี่นะครับ น้องแขกของเรานะครับลดมาแล้ว 20 กว่ากิโลนะครับ
In a casket. I ain't playing, got a
เหนื่อยแล้วยังครับ
เหนื่อยเลยค่ะได้หลายรอบเลย
นี่นะครับ ครับ
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer.
เหนื่อยแล้วยังครับตอนนี้
เหนื่อยแล้วค่ะ
หนูวิ่งจะมา2 กิโลแล้วนะ
เกือบ2 กิโล
เกือบ2 กิโลแล้วไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมครับ สู้ๆ
เยี่ยมเยี่ยมเลย
สู้ๆเนาะ
เยี่ยม
โอเค
เลยครับ
สบายมากครับแล้วก็เหนื่อยมากครับเหนื่อยที่เดิน
นี่นะครับ
เหนื่อยมากครับ
นี่ถ้าเราเห็น sweeper นี้แสดงว่าเราจะเห็นคนสุดท้ายครับ sweeper จะคอยอยู่คนหลังเสมอนะครับ เพื่อเป็นการดูแลความปลอดภัยและก็ความสะดวกให้นักวิ่งคนที่ช้าที่สุดนะครับ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่นะครับ เวลาเราเจอคนที่สะพายลูกโป่งแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีตัวเลขนั่นคือ pacer นะครับ pacer ก็เป็นคนที่คุมเวลานะครับ ว่าเราอยากทำเวลาได้กี่ชั่วโมง แล้วก็ตามลูกโป่งลูกนั้นไปนะครับ นี่เก็บความรู้ครับ
Bruised and scarred, I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last.
สนุกมากเลยนะครับ
ของโรงพยาบาลครับ เพราะว่าจะได้คนภายในโรงพยาบาลและคนนอกได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อไม่ต้องบาดเจ็บเป็นล้มป่วยครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเส้นชัยแล้วนะครับ บุคลากรแพทย์นะครับ ทางโรงพยาบาลจะเข้าสีเขียวนะครับ แล้วก็เราจะเข้าสีเหลืองนี่ตอนนี้เราอยู่กับ overall ชายของฝ่ายบุคลากรแพทย์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายแพทย์อานนท์เหยียนปราบครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวที่โรงพยาบาลพัทลุงครับ
โอ้เป็นแพทย์ด้วย ปกติเป็นคนออกกำลังกายบ่อยไหมครับ
ปกติออกกำลังกายทุกวันครับ ตั้งแต่พี่ตูนครับ แล้วก็วิ่งงานวิ่งเดือนละ1 ครั้ง
วันนี้สุดยอดมากเลยนะทำเวลาได้ เป็นไงครับกิจกรรมครั้งนี้เรารู้สึกดีไหมกับโรงพยาบาลพัทลุงที่เขามีกิจกรรม
ก็ดีครับ เพราะว่าปกติก็ถึงไม่มีกิจกรรมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วครับ แต่ก็กิจกรรมวันนี้ผมก็ยังได้อันดับหนึ่งของการเก็บ point ครับ
อ๋อโอเคครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยแล้วก็สุดยอดมากๆ ก็ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับฝ่ายหญิงขอบคุณครับสวัสดีครับอยู่กับที่หนึ่งของบุคลากรโรงพยาบาลสวัสดีครับพี่โอเองเป็นไงครับพี่โอวันนี้ 5 กิโลพี่โอวิ่งได้กี่นาทีครับ
31ค่ะ
31 นาทีผู้หญิงนี่
31 นาทีเพราะเมื่อคืนลงเวรมานอนตี 1แล้ว ก็เอาแบบชิลๆเราไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองนะคะเราวิ่งเพื่อสุขภาพ
จริง จริงๆพี่โอวิ่งเร็วกว่านี้เยอะได้เป็นไงครับพี่โอกับกิจกรรมวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ได้ วันนี้โอเคนะคะกับการที่เราเตรียมการกันนะคะบุคลากรที่ลงชื่อให้ความร่วมมือกันทั้งหมดรู้สึกจะเป็น300กับ400ท่านนะคะเฉพาะในโรงพยาบาลแล้วก็ข้างนอกก็เข้ามาร่วมประมาณ200ท่านซึ่งวันนี้มาครบกันกับทุกคนนะคะก็คิดว่าโอเคถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ
โอ้นี่ขอบคุณพี่โอมากนะครับพี่โอเป็นหนึ่งในทีมงานที่คอยดูแลทุกอย่างเลย
นิดนึงเพราะต้องคอยช่วยเหลืออย่างน้อยต้องคอย
อ่า
support ผู้ที่มาช่วยเหลืออย่างวรรณวีแล้วก็ทีมชมรม
โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับที่หนึ่งที่สองของบุคคลธรรมดาพี่วิรัตเองสวัสดีครับพี่วิรัต
วิ่งค่ะครับ
ครับ
พี่วิรัตและพี่สมเกียรติมาจากไหนครับ
สนามกลางแล้วพี่
สนามกลางชมรมวิ่งนะครับซึ่งปกติพี่วิรัตกับพี่สมเกียรติเป็น elite ของพัทลุงอยู่แล้วครับพี่วิรัตทำเวลาได้ที่เท่าไหร่ครับทำเวลาที่หนึ่ง
ได้ ที่หนึ่งออนของบุคคลทั่วไปครับ
อ๋อ
ได้ที่สอง
แต่จริงๆเวลานี้วันนี้มันมีระยะเกินไปประมาณกี่กิโลครับพี่
ระยะ5 กิโลครึ่งประมาณ
5 กิโลครึ่งเป็นไงกันบ้างครับกับกิจกรรมวันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับช่วยส่งเสริมการให้นักกีฬาได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายกันไม่ว่าจะบุคคลทั่วไปหรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับ
พี่สมเกียรตินะครับ
ก็รู้สึกสนุกดีก็เป็นการวิ่ง 5 กิโลครั้งแรก ก็ ขอบคุณโรงพยาบาลที่เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะครับพี่ๆแล้วก็ยินดีด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับผอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เจ้าอยู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้ที่เรามีจัดงานกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมา
คือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เรามีการระบาดของโรคโอไมครอนนี่น้อยลงแล้วนะครับ มาตรการของกระทรวงเองหรือว่าของศบคเองก็ได้สามารถที่จะรวมกลุ่มจัดกิจกรรมได้นะครับ ซึ่งการออกกำลังกายนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นนะครับ ในการที่จะต่อต้านโรคโควิด-19 ได้นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้กิจกรรมมีคนมาร่วมประมาณเกือบ 1,000 คนนะครับ ก็เป็นการเปิด เรื่องการจัดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ทุกคนก็มี ความสุขนะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปในวันข้างหน้าได้อย่างดีเลยครับผมครับ
วันนี้อากาศดีด้วยนะหมอ
อากาศดีด้วยครับแล้วก็
อากาศดีด้วยแล้วก็
บรรยากาศดีด้วยครับ
ใช่แล้วก็เมื่อกี้แสงอาทิตย์ที่ก็กลับมาสวยด้วยก็คิดว่าคนที่มาวิ่งที่เนี่ย จะมีความสุขมากๆแล้วก็เมื่อกี้คุยกับหลายท่านเขาก็รู้สึกดีใจ
ครับ
ดีใจมากๆเราจะมีโครงการแบบนี้อีกไหมครับ
ก็รอบนี้เป็นการทดสอบก่อนนะครับ เป็นการวอร์มก่อนนะครับ แล้วก็รอบหน้าก็จะเชิญชวนพี่น้องชาวพัทลุงที่อยู่นอกโรงพยาบาลนี่มาร่วมกิจกรรมนี้แน่นอนครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เจ้าอยู่กับ ผู้ทรงคุณวุฒิอีกท่านนะครับ เป็นหมอเกทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับหมอเกทิพย์วันนี้เราดีใจไหมมีกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมา
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ จากที่ผ่านมาปี2ปีที่ผ่านมาจากสถานการณ์โควิด เราก็เลยไม่ได้ออกมาออกกำลังกายแบบเต็มที่แบบนี้
ใช่
ทีนี้การมีกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่ของเราและประชาชนทั่วๆไปได้ตื่นตัว มากขึ้น
น่าจะเป็นกิจกรรมแรกใน หลายปี
ในรอบ 2 ปีใช่ค่ะใช่ค่ะที่เราสามารถรวมคนได้เยอะขนาดนี้ใช่
ในรอบ 2 ปีเลยนะ ได้เยอะขนาดนี้ แล้วเป็นกิจกรรมน่ารักมาก เห็นแอบส้มมีการเก็บแต้มจริงๆทำมานานหรือยังครับ
ใช่ค่ะก็เกือบช่วงประมาณ3 เดือนถึง6 เดือนที่ผ่านมานะคะ เก็บเป็นช็อต เรื่องอย่างนึงนะคะจะเห็นว่ามีคุณหมอหรือว่ามีแพทย์เข้าร่วมโครงการเนี่ยหลาย
ครับ อ่า
ๆ ท่าน แล้วหลาย ๆ คนก็ได้รับรางวัลด้วยอันนี้ก็เป็นจุดอันหนึ่งที่ทำให้
เออ
แพทย์เนี่ยมาเป็นแบบอย่างให้กับ เจ้าหน้าที่หรือว่าประชาชนทั่วไปในเรื่องของการออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพด้วย
ดีมากมีแบบมีเด็กเด็กเด็กน้อยมาร่วมเป็นครอบครัว
ใช่ใช่ใช่
น่ารักมากน่ารักมากยังไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จา
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เจ้าอยู่กับประธานชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่จาความรู้สึก
วันนี้รู้สึกว่าดีใจและเป็นเกียรตินะครับที่ทางโรงพยาบาลพัทลุงให้โอกาสเราได้มาช่วยงาน ทำงานหน้าเส้นนะช่วยงานช่วย ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากที่มาช่วยงานดีๆแบบนี้โรงพยาบาล
เมื่อกี้แอบทราบมาว่าที่นี่อ่ะมีการแอบเก็บแต้มสะสมมาเป็นปีๆแล้วสะสม BMI ซึ่งเมื่อกี้เราได้คุยกับผอ.ดีมากเลยนะพี่
ใช่ครับเราเพิ่งรู้เมื่อกี้เองว่าเขาเริ่มทำกิจกรรมมาตั้งนานแล้ว พอจะมาถึงวันนี้คือวันที่จะประกาศผลเลยนะ
ครับใช่มันเป็นกิจกรรมดีๆซึ่งเมื่อกี้พอเราได้คุยมันมีภาพน่ารักน่ารักที่แบบมีหมอคุณหมอจูงลูกมา
ใช่
มีพี่ว่าเฮ้ยน่ารักมากพี่
น่ารัก ที่เป็นกิจกรรมที่แบบส่งต่อถึงให้อะไรกระตุ้นให้เด็กๆนะ
จริงๆอืม
เยาวชนได้รู้สึกว่าอยากออกกำลังกายได้มีส่วนร่วมอะไรเงี้ยต่อไปเขาอาจจะโตขึ้นเป็นนักวิ่งนักกีฬาก็ได้นะ
ครับ ครับใช่ใช่อาจจะชอบออกกำลังกายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าทางโรงพยาบาลมีกิจกรรมแบบนี้อีกเรายินดีเลยนะพี่
เรายินดีเลยเพราะว่าเราอ่ะชมรมจุดประสงค์คือช่วยงานสังคม
อ่า
ด้วยใจเลยเราอยากช่วยสังคมไม่คิดไม่มีค่าใช้จ่ายเรามีหน่วยงานไหนก็ได้ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เหมือนออกกำลังกายวิ่งกีฬาให้เราไปช่วยกรรมการให้เราช่วย support ปรึกษาหารือเรื่องต่างๆเราได้หมดเรายินดีมากนะครับ
อ่า คือนี่เป็นการบอกเผื่อว่าทาง
หน่วยงานอื่น
ที่ไหนหน่วยงานไหนนะครับที่ไม่ใช่โรงพยาบาลพัทลุงอยากมีกิจกรรมดีๆแล้วอยากได้คำปรึกษาจากเราหรือว่าอยากให้เราไปร่วมแจมหรือร่วมงานนะครับหรือว่ามีคลิปดีๆอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวทางเราจะไป
ใช่ใช่จะไปช่วยหมด
นะครับ
ขอให้บอกมาติดต่อมาชมรม
ติดต่อผ่านมาทางชมรมเราจริงๆเราหาไม่ง่ายเราหาง่ายมากครับบางทีเราก็วิ่ง วิ่งอยู่ที่ศาลากลางเนาะพี่เราจะเจอทีมงานอะไร
สนามกลาง
สนามกลางติดต่อได้หมด
ได้หมด
บอกเลยเพราะว่าทั้งสองสนามเนี่ยเราจะมีสมาชิกเพื่อนๆชมรมวิ่งอยู่นะครับ
สมาชิกเยอะมาก
ใช่สมาชิกเยอะมากถ้ายังไงวันนี้เราก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลด้วยนะครับที่ชวนเรามา
เชิญชวนมาก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อย
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากลาไปก่อนครับ